สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 19 ตุลาคม 2565 รอบค่ำๆ 18 นาฬิกาครับ เงินไร่ละพันครับชาวนาครับโครงการที่ 1 แล้วก็เงินประกันรายได้ข้าวปี 4 โครงการที่ 2 ที่พี่น้องชาวนารออยู่ขณะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแจ้งข่าวและสรุปให้ฟังว่าเดือนตุลาคม 2565 ยังไม่มีการจ่ายครับ แล้วก็ยังไม่มีการโอนเงินให้ชาวนาทั้งสองโครงการนี้นะครับเหตุผลก็เนื่องมาจาก การที่จะโอนเงินให้ชาวนาได้คณะรัฐมนตรีต้องอนุมัติโครงการก่อนครับไร่ละพันอนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวก่อน อนุมัติงบประมาณด้วยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนหลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี พอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตามมติรัฐมนตรีก็จึงจะประกาศวันจ่ายวันโอนจริงๆออกมาครับวันโอนจริงๆนะ จึงจะประกาศออกมา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ คณะรัฐมนตรียังไม่ได้อนุมัติ งบประมาณยังไม่ได้อนุมัติโครงการจึงเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าในเดือนตุลาคม 2565 จะยังไม่มีการจ่ายเงินให้ชาวนายังไม่มีการโอนทั้งสิ้น จนกว่าเรื่องจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดำเนินงานตามโครงการตามที่ได้รับ อนุมัติจากคณะรัฐมนตรีก่อนนะครับจึงจะมีวันจ่ายต่อไปส่วนวันจ่ายจะเป็นเมื่อไหร่วันไหนรอฟังข่าวต่อไปข่าวแรกที่ต้องรอฟังก็คือเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ